สวัสดีค่ะ มาทำอาหารกันค่ะ วันนี้มาทำเมนูยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ เป็นเมนูยำง่ายๆเมนูหนึ่งค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ มาดูเครื่องปรุงค่ะ มีอะไรบ้าง มีไข่เยี่ยวม้า3ใบค่ะ แกะเรียบร้อย หมูสับค่ะ ลวกเรียบร้อย แล้วก็ผักค่ะ ผักใส่ยำ มีต้นหอมสัก2ต้น ผักชีใบเลื่อยสัก2ต้นค่ะ หั่นเลยค่ะ เราจะใส่ผัก3อย่างนะ แล้วก็ใส่หอมแดงด้วย หอมแดงหอมใหญ่ค่ะ หั่นรวมกันเลยค่ะ จัดผักรองข้างล่างนะคะ เราจะหั่นไข่เยี่ยวม้าเป็น4ชิ้น วางข้างบน วางแต่งข้างบนค่ะ ผ่าไข่เยี่ยวม้าเลยค่ะ จะใช้เชือกผ่าหรือว่ามีดก็ได้ค่ะ ผ่าเป็น4ชิ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แกะออกมาทีละชิ้น วางเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปทั้งหมด3ลูกนะคะ เราจะจัดแบบนี้3ลูกค่ะ โอเคค่ะ จัดไปทั้งหมด3แล้ว จะโรยหน้าจะแต่งด้วยหมูสับลวกค่ะ หมูสับ เอาหมูสับลงไปเลยค่ะ ไว้ตรงกลางแล้วก็โรยรอบๆค่ะ ค่ะ แต่งสวยๆ โอเคค่ะ เอามาใส่น้ำยำกันเลยค่ะ น้ำยำสูตรเด็ดของเรา เดี๋ยวจะ วิธีทำแปะไว้ข้างล่างคลิปค่ะ วิธีทำสูตรเด็ดน้ำยำของเรา สูตรมาตรฐาน ใช้ได้กับทุกเมนูยำค่ะ ราดลงไปให้ทั่วๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เมนูยำไข่เยี่ยวม้าของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ